สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตอนเช้านะครับผมเพิ่งเต้ยราเสร็จนะครับแล้วก็สอดแจ้งพี่น้องสอดแจ้งเลยนะครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเต้ยลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมนะครับผมนี่ตอนนี้รถแห่ไทยรถแห่ครับรออยู่จนจบเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมา บอกเลข <laughs> เป็นคลิปที่หลายคนถามนะครับผมในคอมเมนต์ถามมาเยอะมากว่าเลขที่รถแห่ที่อิหล่าขึ้น เลขอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับตอนนี้มาคุยกันก่อนนะครับผมนะครับเมื่อคืนนี้นะครับผมดีใจมากๆนะครับผมที่อิหล่านะครับผม ขึ้นรถแห่นะครับผมตามคำสัญญา นะครับ <laughs> อิหล่าบอกอย่าขึ้นไทรถแห่นะครับผมก็เอารถแห่มาอยากเจอพี่เจนอยากเจอพี่ออย ก็จัดมาให้ครับครบตามสัญญานะครับผมก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกกำลังใจนะครับทำให้ผมได้มี ยอด Subscribe นะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณบอสโจนะครับที่ให้โอกาสเด็กคนนี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี นะครับที่ให้โอกาส ผมนะครับผม เด็กคนนี้ไม่มีอะไรจะตอบแทนให้นะครับนอกจากทำคลิปสนุกๆให้พี่น้องได้ดูนะครับแล้วก็อาจจะขอ support นะครับอีลา support ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกท่าน นะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับผมนะนะครับผม นี่มีคนถามมานะครับว่า เลขรถแห่เลขอะไร นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมนี่ปะ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับตอนเช้าๆนะครับที่สดใสเนาะพี่น้องเนาะ นะครับนี่ เบื้องพี่น้อง จัดให้ตามคำขอนะครับในคอมเมนต์เยอะมากๆถามว่ารถแห่อะไรก็ดูเอานะครับผมนี่นะครับผม เออใครอ่า ถ้าอันนี้นี่ถ้าออกนี่ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่น้องท่านไหนนะครับที่ถูกก็สามารถจ้างไปเล่นได้เด้อ <laughs> นะครับโอ้ยนะครับตอนนี้รถแห่ก็จะได้เดินทางกลับนะครับที่ชัยภูมินะครับอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเนาะจะได้เดินทางนะครับ จาก โกสุมสารคามนะครับ กับที่ชัยภูมิก็น่าจะประมาณ ห้าชั่วโมง นะครับผม น่าจะประมาณห้าชั่วโมงนะครับผมมาทางเดินทางมาไกลพอสมควรนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับช่วยบอสโจแล้วก็ให้อีลา ตามคำสัญญานะครับผม ผมตั้งใจทำจริงๆนะครับผมแล้วก็มอบมาลัยให้อีลาเนาะ นะครับโอ้พี่น้อง นี่ครับ อย่าลืมเด้อ นะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับก็จะได้เดินทางกลับนะครับ นี่บรรยากาศนะครับโอ้ยเวที นะครับทุกคนก็กำลัง เอ่อ เก็บของนะครับเพื่อที่จะ กลับนะครับผมเอ้ยพี่น้อง นะครับ บรรยากาศสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมเมื่อคืนนี้ครอบครัวผมก็มานะครับแม่ก็มานะครับผมเออแต่ว่า อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้พักผ่อนน้อยนิดนึงแล้วก็ได้ไลฟ์สดให้บอสโจนะครับช่วยกันนะครับผม เออเลยครับผมตอนนั้น เสี่ยเอ็ม เสี่ยเอ็มก็กำลังสัมภาษณ์ น้าเสียมอยู่นะครับผม เออน้าเสียมคนขับรถของไทยรถแห่นะครับก็จะได้เดินทางกลับเลย นะครับผมนี่ นะครับนี่ดูเครื่องเสียงนะครับน้าเสียมแกชอบ ชอบอ่าเครื่องเสียงนะครับผม เออ นี่ครับผม นะครับผม น้าเสียมไอเดินทางกลับกี่ชั่วโมงครับ
ประมาณห้าชั่วโมงครึ่งตีรวมหกชั่วโมงครับ
หกชั่วโมงเนาะประมาณหกชั่วโมงเป็นไงนี่ได้ฟังระบบเสียงนี่
ยอดช้างสมชื่อ
อ่าสมชื่อ เบสชอช้างนะครับชัยภูมิบ้านเรานะครับเบสชอช้างเสียงกลางอเมจูแฮ่
เมเจอร์
อ่าอเมเจอร์นะครับแล้วก็นี่เด้เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
มันมีแหลมเอ่อ
มีทายเด้
super high ที่มัน
ซูเปอร์ไฮของใครเอ้า
อันนี้
ของชอช้างเด้นี่
แหลม แหลมสไลด์นี่มีแต่ช้างและ
ชอช้างจัดการให้ใช่
เสียงก็เสียงเหมือนของอาจารย์
มันดังเสียเสียเลยเด้
เออหางเสียง
อืมดังเสียเสียเลยนะครับ
ยอดเสียเลยเบียดยังไงเบียดเลย
เปียดัง ตับตับอืม
เดือนสะเทือนถึงรถ
อ่าสะเทือนฮอตตับนั่นแหละครับ
เพื่อนหอบตับครับพี่น้อง
เออนะครับนี่โอ้นะครับทีมงาน เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับผม
ไว้นะครับ
เออ เจ โอ ทู ดูแล เจ โอ วันเนี่ย
เอานอนไปนี่ นอนไปนี่ นอนแล้วหัวตื่น
ไอ้นี่
โว้
ประธานประธานดูแล
ย
เจ โอ ทู ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ดูแล ดูแลประธานน้ำครับ
ดูแลประธานนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่องเลยเด้อครับ
จัดไปครับ
ไอ้ฮ่องกงมิวสิก เจ โอ ทู Official ครับ
เปิดครับโอเคครับผมจัดไปครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์
ครับผม
นะครับผม
สุดยอดครับช่องเพิ่น
เออ
คักอีหลีครับ
ครับ
รถแห่กะคักครับผมสุดยอดผมมักที่รถสายครับ
<laughs> อ๋อเป็นไงรถแห่ดังดังดีไหมครับ
สุดยอด
พอได้เนาะครับก็ฝากพี่น้อง
ครับสวัสดีครับเสี่ยอาร์มมิตรคุณชมครับ
เออ ครับสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากๆครับผม
ยืนใกล้ดี
ยิงใกล้เป็นไงครับ แน่น
เนี่ย
แน่น
จุกเลยครับจุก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 
<laughs> จุก เออครับ
ฝากช่องนี้ด้วยครับเสี่ยอาร์มครับ
ครับผม
อ่าช่องเชฟหนุ่มบันเทิงร้อยแปดเจทูเจ
โอเคครับได้ครับฝากติดตาม
โอ ทู Official ครับ
นั่นครับเบิ้งเบิ้งทะเบียนรถ
ฝากช่องด้วยนะคะ
โอเคครับฝากกดไลค์
ค่ะ
ฝากไปกดติดตามนะครับผม
นันนี่ เจ โอ วัน Official นะ
ครับนะครับโอเคเย็นนี้รู้เรื่อง
ฝากเสี่ยอาร์มด้วยครับ
นะครับผม บอกเลขเรียบร้อยแล้วครับ
ฝากช่องเบาตุงเจ
ครับผม
โอ วัน ด้วยนะครับเสี่ยอาร์ม
โอเคครับฝาก
เอฟ ซี เอฟ ซี
ครับฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคครับ
เอฟซีไทยรถแห่ด้วยครับ
จัดไปฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับผมนี่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าเดินทางกลับเลยใช่ไหมนะเสม
ใช่ครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ แล้วก็ไว้เจอกันตอนมีงานนะครับ
ครับ เจอกันเจอกัน
ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
นี่
ฝากไทรถแห่ไว้ด้วยนะครับ
นี่นะครับผมนะเสมแล้วก็เดี๋ยวติดตามช่องนะเสมได้
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับโอเคครับครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ ผม มือนี้นะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ